คือจริงๆเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามรายการเข้มข่าวเย็นนะคะเราก็เล่าในมุมข้อกฎหมายให้ฟังไปแล้วคือที่เฟิร์นเนี่ยไปพูดคุยกับอัยการอัยการก็อธิบายว่าจริงๆแล้วการยื่นขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหาเป็นสิทธิ์ที่ผู้ต้องหาทำได้จะยื่นกี่ครั้งก็สามารถทำได้เพราะว่า
ครับ อา ต่อให้ถูกสั่งฟ้องไปแล้ว ก็ยังสามารถที่จะขอได้นะ
ใช่
อืม
ระเบียบของอัยการไม่ได้กำหนดจำนวนครั้งเอาไว้แต่ดุลยพินิจของอัยการสูงสุดจะดูว่าการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมมาผู้ถูกกล่าวหามีพยานหลักฐานใหม่ที่หักล้างข้อเท็จจริงเดิมได้หรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
หรือมีเจตนาประวิงคดีไหม
อืม
ถ้าประวิงคดีเนี่ยก็มีโอกาสที่อัยการจะไม่อนุญาตให้เลื่อนสั่งฟ้องคดีได้นะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การพิสูจน์พยานหลักฐานเนี่ยแหละว่าจะมีน้ำหนักมากขนาดไหนวันนี้เราก็จะวิเคราะห์กันต่อเดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยๆไล่ไปพร้อมๆกันนะคะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณทักษิณยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมตามที่มีกระแสข่าวออกมาจริงๆถ้าไปใช้ช่องทางนี้นะคะแล้วไปพลิกมุมข้อต่อสู้ในมุมที่ว่าก็เนี่ยตอนนั้นน่ะช่วงนั้นพนักงานสอบสวนที่ทำคดีถูกข่มขู่เป็นรัฐบาลคสช.ถูกทหารกดดันมันพอจะมีน้ำหนักมากพอไหมและถ้าเกิดจะพิสูจน์จะต้องพิสูจน์ยังไงบ้างคือเฟิร์นก็คุยกับทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ทนายเดชาเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าฟังคำกล่าวอ้างของอดีตนายกทักษิณก็พอจะมีน้ำหนักที่อัยการอาจจะมองได้ว่ากระบวนการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ทนายเดชาตั้งคำถามว่าคดีนี้อัยการสูงสุดได้พิจารณามีความเห็นควรสั่งฟ้องไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ยากถ้าหากจะไปบอกว่าพนักงานสอบสวนในยุคนั้นถูกข่มขู่หรือว่าอัยการในยุคนั้นไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับตัวคุณทักษิณนะคะทีนี้ก็ถามทนายเดชาว่าแล้วถ้าเกิดทีมกฎหมายคุณทักษิณจะสู้ทางนี้จริงๆแล้วต้องไปพิสูจน์หลักฐานกันจะต้องพิสูจน์ยังไงอย่างเช่นถ้าไปได้ตัวพนักงานสอบสวนชุดทำคดีมาเป็นพยาน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม เออ ครับ
แล้วมาเบิกความ
อืม
จะเป็นไปได้ไหมมีน้ำหนักมากพอไหมหรือกรณีที่มีแชทหลุดออกมาอันนี้มันพอจะเป็นหลักฐานที่จะไปสู้กันได้ไหมทนายเดชาบอกว่าหลักฐานที่เป็นแชทก็ต้องดูว่าแชทเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะว่าแชทเนี่ยมันสร้างกันได้ไงพี่อาร์มบางที
ครับ อา อืม เออ มันทำใหม่ได้นะ
สมมุติว่าเฟิร์นกับพี่อาร์มเนี่ยไปเตรียมกันบอกให้พี่อาร์มส่งข้อความมาบอกเฟิร์นแบบนี้แล้วเฟิร์นส่งข้อความไปให้พี่อาร์มบอกแบบนี้
ครับ อืม ครับ อา
แล้วก็เอาแชทนี้แคปมาเป็นหลักฐานก็ต้องไปพิสูจน์ว่าแชทที่ว่านี้เป็นแชทที่คุยคุยกันโดยที่คือไม่มีการเตรียมกันไว้ก่อนนะมันก็ยากเหมือนกันในการที่จะพิสูจน์นะคะ
อืมอืม ครับ
หรือว่ากรณีของพนักงานสอบสวนก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นไปเลยว่าที่บอกว่าโดนข่มขู่โดนข่มขู่ยังไงมีคลิปเสียงมายืนยันไหม
อา
หรืออีกประเด็นที่ทนายเดชาตั้งข้อสังเกตคือในช่วงที่คุณทักษิณถูกแจ้งข้อหาทีมกฎหมายของอดีตนายกทักษิณไปแจ้งความหรือเปล่า
อา
หรือไปร้องขอความเป็นธรรมไปร้องเรียนในช่วงเวลานั้นหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ทำคือมุมนี้ก็อาจจะมองได้ว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรือเปล่าลองฟังมุมทนายเดชาดูค่ะ
อืม แชทแชทหลุดเนี่ยมันมันสามารถสร้างกันได้ไงนะเหมือนเราตกลงกันว่าเออเดี๋ยวคุณส่งแบบนี้นะผมแบบนี้นะเดี๋ยวผมแคปมาแล้วผมก็เอาไปให้ผู้ต้องหานะมันมันทำเองสร้างเองได้ไงมันต้องดูด้วยรูปคณะกรรมการใครโดนขู่ขู่เมื่อไหร่
อืม ค่ะ อืม
นะขู่เมื่อตั้งแต่ปีเท่าไหร่ห้าแปดห้าเก้าเนี่ยคดีนี้มันเท่าไหร่มันแปดเก้าปีแล้วถูกไหม
อืมอืมอืม
เออแล้วขู่ตั้งนานแล้วคุณได้ไปแจ้งความไปร้องเรียนอะไรไหมถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่เป็นความจริงมันมีพิรุธไง
อืมอืม
เออเพราะนั้นน่ะผมมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระและเป็นการหมิ่นเกียรติข้าราชการด้วยถ้าส่วนตัวนะ
ค่ะ
คือถ้ามองในมุมของทนายเดชา ทนายเดชาบอกว่าการจะไปพิสูจน์หลักฐานทำได้ยากนะทีนี้ก็ถามทนายเดชาว่าเอาถ้าเกิดทนายเดชามองแบบนี้
ครับ
แล้วมองว่าไปเข้าข่ายการประวิงคดีหรือเปล่า คือถ้าฟังไม่ขึ้นกันจริงๆ คือการประวิงคดีมันก็มีเส้นบางๆนะท่านผู้ชมพี่อาร์ม
อืม
แล้วก็ถามว่าแล้วมันมีหลักกฎหมายอะไรที่จะอธิบายได้ไหมว่าการร้องขอความเป็นธรรมแบบนี้คือการประวิงคดีทนายเดชาก็อธิบายว่าจากการที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงของอัยการก็ให้ข้อมูลว่ามองได้สองมุมนะคะ
ครับ อืม
คือการร้องขอความเป็นธรรมตามสิทธิ์ของผู้ต้องหา สามารถทำได้กี่ครั้งก็ได้ถึงแม้จะมีการสืบพยานไปแล้วถอนฟ้องยังทำได้เลย
อืม ครับ
แต่คดีของคุณทักษิณอัยการสั่งฟ้องไปแล้ว แล้วเพิ่งมาร้องขอความเป็นธรรมในช่วงเวลานี้ ทนายเดชาเลยตั้งข้อสังเกตว่ามันมีข้อพิรุธหลายอย่างเลย ลองฟังดูค่ะ
อย่างกรณีนี้ออกคำสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยนะครับออกคำสั่งฟ้องไปแล้วเพิ่งจะมาร้องขอความเป็นธรรมและคดีนี้มันมีพิรุธหลายอย่าง
ค่ะ อ่า
นะอย่างการออกคำสั่งฟ้องเนี่ยของอัยการเนี่ยนะผมถามอัยการแล้วก็ประสบการณ์ผมด้วยการจะออกคำสั่งฟ้องเนี่ยนะมันต้องออกคำสั่งกับตัวผู้ต้องหานะไม่ใช่ออกคำสั่งออกคำสั่งฟ้องเนี่ยโดยการผ่านสื่อมวลชนเนี่ยมันไม่มีหรอกไม่มีใครเขาทำหรอก
อ่า
คือขยายความในมุมที่ว่าวันที่อัยการมาแถลงข่าว สั่งฟ้องคุณทักษิณผ่านสื่อประเด็นนี้ทนายเดชามองว่ามันมีข้อพิรุธนะ
อืม
เพราะว่าการอ่านคำสั่งฟ้องต้องพาตัวผู้ต้องหามาด้วย คือให้คิดง่ายๆ ถ้าเกิดเจ้าตัวรู้ผ่านสื่อว่าตัวเองถูกฟ้องคำถามคือผู้ต้องหาอาจจะไม่ให้คุณทักษิณก็ได้นะ จะยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า
ครับ
เพราะรู้แล้วไงว่าจะติดคุกใช่ไหมคะหรือการออกคำสั่งฟ้องเพราะไม่ต้องการให้ผู้ต้องหารู้
อา
อันนี้อย่างในการพิจารณาคดีศาลเวลาเขาพิพากษาเปิดซองคำพิพากษาก่อนล่วงหน้ายังทำไม่ได้เลย ก็ต้องไปฟังกันในช่วงเวลาที่ศาลมีคำพิพากษาในชั้นศาลนะคะ
อืม
ผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีคดีได้ อันนี้เราก็ชี้เห็นว่า ก็ต้องรอดูว่าอัยการจะมีดุลยพินิจยังไงนะคะ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของกระบวนการต่างๆ ที่ก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมด้วย
ครับ